เฉลี่ยแล้วที่ผ่านมาเนี่ยบาทเราแข็งค่าขึ้นเสื่อมช้ากว่าเงินสกุลหลักของโลกเนี่ยปีละประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์จะรู้เลยว่าเนี่ยเงินบาทมันแข็งค่าขึ้น เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมคิดว่ามันเถียงไม่ได้ ว่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นจริงๆในรูปด้านซ้ายเป็นการให้ดูว่าแนวโน้มของการแข็งค่าของเงินบาทเนี่ยมันมันก็แกว่งแกว่งขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่สถานการณ์ นะครับมีช่วงที่เงินบาทอ่อนค่าด้วยซ้ำคือช่วงโควิดที่เราเห็น นะครับแต่เทรนด์ใหญ่ๆเนี่ยคือการแข็งค่าครับ
ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยตอนนี้ เขาดูจะหนักขึ้นไหมคะอาจารย์
มันไม่ใช่อเมริกาคนเดียว นะครับเป็นยุโรปก็มีปัญหาเยนก็มีปัญหาเพราะว่าญี่ปุ่นก็มีหนี้สาธารณะ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี อังกฤษสถานการณ์ก็ไม่ได้ดีอย่างที่เราเห็นใช่ไหมครับเมื่อเงินสกุลหลักของโลกเป็นแบบนี้เนี่ยทุกคนก็จะหนีจากเงินสกุลหลักฉะนั้นราคาทองคำถึงขึ้นไงครับมันจะโยงกันหมดครับ
อาจารย์คะประเด็นใหญ่เรื่องของค่าเงินบาทอันที่จริงแล้วกีตาร์น่าจะเคยได้สนทนากับอาจารย์และอาจารย์ก็เคยให้ความเห็นว่าเงินบาทเราแข็งค่า ค่อนข้างจะมากนะคะประเด็นเนี่ยมาจากเรื่องของเงินเฟ้อเราที่อยู่ในอัตราที่ต่ำมาอย่างยาวนานนะคะวันนี้จึงอยากจะเรียนเชิญอาจารย์ให้ความรู้พวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าตกลงแล้วสิ่งที่เคยเป็นสมมติฐานของอาจารย์ที่บอกว่าเงินบาทแข็งแข็งเกินกว่าที่ควรจะเป็นแข็งมากเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านนั้น จากเรื่องของเงินเฟ้อที่เราต่ำเนี่ยมันมีกลไกการทำงานยังไงคะอาจารย์คะ
ครับก็ก็เรียนคุณกีตาร์และท่านท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอย่างนี้นะครับว่า ปัญหาเนี่ยมันจริงเป็นปัญหาที่มีมานานแล้วแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเรารู้สึกรุนแรงมากเพราะว่า อย่างที่ผมขออนุญาตให้เอาขึ้นขึ้นไอ้ <coughs> ชาร์ตอันแรกนะครับ อันนี้ผมทำตัวเลขเฉพาะ ถึงวันที่สิบเอ็ดกันยายนที่ตอนนั้นหนึ่งบาทเนี่ยแลกได้เอ่อแลกได้ไอ้โทษหนึ่งดอลลาร์เนี่ยแลกได้สามสิบเอ็ด บาทเก้าสิบสตางค์ เทียบกับต้นปีวันที่หนึ่ง มกราคมเนี่ยนั้นบาทแข็งมาแล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งซึ่งเมื่อเมื่อกี้ที่คุณกีตาร์บอกอะวันจันทร์เนี่ยมันยังแข็งขึ้นไปอีกเทียบกับ สามสิบเอ็ดจุดเก้า เพิ่มไป สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ที่คุณกีตาร์พูดก็แข็งไปกว่านี้อีกแต่ในช่วงเดียวกันเนี่ยผมยกตัวอย่างกับประเทศที่เราบอกว่าเราเรามีปัญหาแข่งกับเขาไม่ได้คือประเทศจีนนะครับเงินเรนมินบีหรือเงินหยวนเนี่ยสังเกตนะเขาแข็งไปแค่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับ นี่คำถามคือว่าทำไมทำไม เป็นเช่นนั้นผมก็งงเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วโดยปกตินะครับว่าค่าเงินเนี่ย นะครับเทียบกับเงินสกุลอื่นเนี่ยถ้าเราจะอ่อนค่า หรือเราจะแข็งค่าเนี่ย แนวคิดวิธีหนึ่งคือดูว่าเราเราเงินเฟ้อของเรากับเงินเฟ้อของเขาเนี่ยต่างกันยังไง นะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าประเทศไทยเงินเฟ้อเฉลี่ยปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่อเมริกาเงินเฟ้อเฉลี่ยปีละ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็แปลว่าเงินไทยบาทไทยเนี่ย ควรจะแข็งค่าเทียบกับเงินอเมริกาเนี่ยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับเพราะว่าเงินเฟ้อคือการเสื่อมค่าของเงิน งั้นถ้าดูในรูปอันเนี้ย ถ้าดูในรูปอันเนี้ย ตารางด้านขวาเนี่ยจะเห็นนะครับว่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อเงินเอ่อ เงินเฟ้อที่อเมริกาเนี่ยเฉลี่ย สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนเงินบาทไทยเนี่ยนะครับ ก็ มีเงินเฟ้อเฉลี่ย หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีฉะนั้นแต่ละปีเนี่ยเงินบาทเราโทษแต่ละปีเนี่ยเงินดอลลาร์เขาเสื่อมค่าเทียบกับบาทไปประมาณปีละ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับถ้าดูในรูปในตารางจะเห็นอย่างนั้นนะครับ คราวนี้ใน คอลัมน์สุดท้ายภาพภาพด้านภาพด้านขวาเนี่ยคือ เอ็น อี อี อาร์ นะครับ อันนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่แค่อัตราแลกเปลี่ยนไทยเงินบาทกับดอลลาร์แต่ว่าเป็นอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาท กับเงินสกุลหลัก ทุกประเทศที่ประเทศไทยแข่งขันด้วย ที่ทางแบงก์ชาติเป็นคนคำนวณ แล้วก็ถ่วงน้ำหนักด้วย ปริมาณการค้าของไทยกับประเทศนั้นๆด้วย คือเป็นการสะท้อนอัตราแลกเปลี่ยนที่เราต้องแข่งขันในตลาดโลกจริงๆเลยกับทุกประเทศหลัก นะครับ มันจะเป็นดัชนีจะเป็น index นะครับ ไอ้อันสองคอลัมน์แรก ยู เอส ซี พี ไอ inflation กับ ซี พี ไอ inflation เนี่ยผมเพื่อเปรียบเทียบให้ดูว่าผมคิดว่าสาเหตุหลักมาจากที่เงินเฟ้อของเราเนี่ย ต่ำกว่าเงินเฟ้อของอเมริกามากถามว่าทำไมเทียบกับเงินดอลลาร์อเมริกาเพราะเงินดอลลาร์อเมริกาเป็นเงินสกุลหลักของโลกจริงไหม นะครับ ก็เลยเอาอันนั้นเป็น benchmark ให้ดูว่าเฉลี่ยแล้วที่ผ่านมาเนี่ยบาทเราแข็งค่าขึ้น บาทเราเนี่ย แข็งค่าขึ้นหมายความว่าเสื่อมช้ากว่าเงินสกุลหลักของโลกเนี่ย ปีละประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณกีตาร์คำนวณไปสิบปีผ่านไปในตัวเลขนี้มีสิบเอ็ดปีใช่ไหมครับมันก็จะออกมาน่าจะสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่บาทเราควรจะแข็งค่าขึ้นซึ่ง เอ็น อี อาร์ Index ก็จะเห็นว่าขึ้นประมาณนั้นจริงๆขึ้นถ้าถ้าดูนะครับจะเห็นว่าขึ้นประมาณ เอ่อเท่านั้นจริงๆคือ Index จากที่ว่า หนึ่งจุดศูนย์แปด หนึ่งจุดศูนย์ห้า เนี่ยมาตอนนี้มาไปกลายเป็น หนึ่งจุดสองแปด
ค่ะ
เห็นไหมครับ ซึ่งถ้าคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์จะรู้เลยว่าเนี่ยเงินบาทมันแข็งค่าขึ้น เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมคิดว่ามันเถียงไม่ได้ ว่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นจริงๆ แข็งค่าขึ้นจริงๆในรูปด้านซ้ายเป็นการให้ดูว่าแนวโน้มของการแข็งค่าของเงินบาทเนี่ยมันแข็งค่าใน แข็งค่าแบบนี้ไม่ได้แข็งค่าเป็นเส้นตรงหรอกมันก็แกว่งแกว่งขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่สถานการณ์ นะครับมีช่วงที่เงินบาทอ่อนค่าด้วยซ้ำคือช่วงโควิดที่เราเห็น นะครับแต่เทรนด์ใหญ่ๆเนี่ยคือการแข็งค่าครับ เนี่ยคือภาพรวมๆของค่าเงินบาทฮะ
ค่ะ ทีนี้คือถ้าแยกดูทั้งเทียบกันกับสกุลดอลลาร์แล้วก็เทียบกันกับค่าเงินสกุลอื่นๆนะคะ ซึ่งจุดนั้นน่ะเรื่องใหญ่เพราะว่ามาสะท้อนความสามารถในการแข่งขันของเราเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ แต่ว่าไปดูดอลลาร์ก่อนเพราะว่าถูกมองว่าเป็นต้นสายปลายเหตุหลักนะคะ เมื่อสักครู่อาจารย์ก็บอกว่าเพราะว่าเงินเฟ้อของเราเนี่ยต่ำกว่าเงินเฟ้อของอเมริกา แต่ว่าคือประเด็นเรื่องอเมริกาเขาก็มีประเด็นปัญหาเฉพาะตัวใช่ไหมคะอาจารย์คะที่ที่มีทั้งเงินเฟ้อสูงแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ดีดอลลาร์ดอลลาร์เสื่อมค่าด้วยค่ะถ้ามองในฝั่งของค่าเงินสกุลดอลลาร์เนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของการเสื่อมค่าในตัวเขาเองอยู่แล้วหรือเปล่าคะอาจารย์
เขามีอะครับแต่เดี๋ยวเราคุยเรื่องเรื่องนั้นเดี๋ยวเราคุยเรื่องนั้นต่อไปนะครับตรงนี้อีกนิดเดียวที่ผมจะขอเติมนิดนึงคืออีกประเทศนึงที่จริงๆเงินเฟ้อต่ำมากเนี่ยคือประเทศจีน
ค่ะ ค่ะ
คือประเทศจีนถ้าสังเกตดูนะครับไปกลับไป
ค่ะ
track ดูตัวเลขเนี่ยเงินเฟ้อจีนปีที่แล้วกับปีก่อนหน้าที่แล้วคือปีสองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่เนี่ย เงินเฟ้อเขาไม่ถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปีแล้วปีนี้เงินเฟ้อเขาศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยเศรษฐกิจข้างในเขาอ่อนแอมากแต่สังเกตนะครับเขาคุมเรนมินบีให้แข็งค่าแค่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับเงินดอลลาร์สำหรับปีนี้เห็นไหม
ค่ะ
ก็มีประเด็นนี้ด้วยนะครับบางประเทศเขาก็โอเคเขาก็คุมเข้มของเขาด้วยโอเคคราวนี้เราพูดถึงเงินดอลลาร์ละ
ค่ะ
โอเคเงินดอลลาร์เนี่ยเป็นปัญหาของดอลลาร์เนี่ยมันจะมีปัญหาหลักๆนะครับไม่ใช่ดอลลาร์อย่างเดียวแต่เป็นปัญหาของเงินสกุลหลักของของโลกด้วยปัญหาจะเป็นอย่างนี้ครับว่าประเทศเงินสกุลหลักของโลกเนี่ยเขากำลังมีปัญหา
ค่ะ
ว่าเขาเนี่ยขาดดุลงบประมาณกันเยอะมาก นะครับเขาขาดดุลงบประมาณกันเยอะมาก ในช่วงหลังนี้เนี่ยหลังจากที่เผชิญโควิดไปแล้วประเทศพัฒนาแล้วนะครับ เรียกว่า advanced economy เนี่ย มีหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เฉลี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ย้ำนะครับ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
ค่ะ
แล้วเขาก็ขาดดุลงบประมาณเนี่ยเฉลี่ยเนี่ย ปีละประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับคราวนี้พอพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่าประเด็นอีกอันนึงที่หลายคนอาจจะไม่ได้นึกถึงคือตอนหลังที่นักเศรษฐศาสตร์ก็มีการพูดกันมากขึ้น เรื่องคำว่า fiscal dominance คำว่า fiscal dominance แปลว่าอะไรแปลว่าเวลาที่รัฐบาล ประเทศใหญ่ เขาเริ่มมีปัญหา ทางด้านการคลัง เขาจะกดดันแบงก์ชาติของเขานะครับให้ช่วยอุ้มการขาดดุลงบประมาณอันนี้ คือเวลาที่รัฐบาลมีหนี้เยอะเนี่ย มันมันมีวิธี ได้ประมาณสัก สองสาม วิธี วิธีที่หนึ่งก็คือเบี้ยวหนี้เลย แต่กรณีนี้นี่คือ default เลยเนี่ยมักจะเกิดขึ้นกับประเทศกำลังพัฒนาที่ไปกู้เงินต่างประเทศแล้วไปบี้ไปบี้ไปบี้แบงก์ชาติตัวเองไม่ได้ กรณีที่สองคือเป็นประเทศใหญ่แล้วก็แล้วก็เอ่อ ไม่ได้กู้เงินต่างประเทศมาก กรณีนี้คือการไปบี้แบงก์ชาติตัวเองก็คือไปกดดันแบงก์ชาติตัวเองให้ลดดอกเบี้ย ซึ่งทรัมป์ทำอยู่ ถ้ากดดันให้ลดดอกเบี้ยชักจะยังดื้ออยู่ก็คิดจะเปลี่ยนผู้ว่าซะเลย นะครับหรือว่าอ้างกฎหมายอะไรซะเลยก็อย่างเช่นกรณีตุรกี แล้วก็กรณีทรัมป์นะครับอันนี้ตลาดพอตลาดเห็นตลาดก็จะกลัวเริ่มกลัวแล้วว่าเฮ้ย สงสัยไม่ดีแน่ตลาดก็เลยจะจะเอ่อทำให้ค่าเงินอ่อนไปคอยไว้เลย นะครับ ซึ่งในบางกรณีเนี่ยอย่างเช่นฝรั่งเศส ใช่ไหมครับ คุณ กีตาร์ก็จะเห็นว่ารัฐบาล Credit Rating ถูก Fitch Downgrade ไปเมื่อวันศุกร์
อืม
ใช่ไหมครับคราวนี้กรณีของของฝรั่งเศสเนี่ยเอ่อ เขาลดค่าเงินไม่ได้เพราะเขาเป็นเงินยูโร มันก็เลยไปออกทางด้านว่าดอกเบี้ยของดอกเบี้ยของรัฐบาลที่รัฐบาลกู้มันขึ้น ใช่ไหมครับดอกเบี้ยรัฐบาล พันธบัตรรัฐบาลของของฝรั่งเศสก็เลยเด้งขึ้นไปเป็นที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงไปขนาดเท่าๆกับประเทศที่ไม่ที่ที่ไม่ควรจะที่ที่สูงที่ที่มีหนี้สูงกว่าด้วยซ้ำแล้วก็สูงกว่าแม้กระทั่งเอกชนของฝรั่งเศสเองยังกู้ได้ถูกกว่าเลย มันก็จะมีผลผลตรงนี้นะครับอันสุดท้ายคือการแก้ปัญหาหนี้สาธารณะที่ดีที่สุดจริงก็คือโชคดีเศรษฐกิจโตเร็วขึ้นแล้วก็รัฐบาลมีมีรายได้มากขึ้น จี ดี พี สูงขึ้นหนี้ต่อ จี ดี พี ก็ลดลงมันจะมีทางทางออกของหนี้เนี่ยอยู่อยู่สามทางหลักๆเนี่ยครับ
ค่ะ แต่ว่าคือถ้ากับของดอลลาร์สหรัฐเนี่ย ตอนนี้ เอ่อ เขาดูจะหนักขึ้นไหมคะอาจารย์ หนี้ สามสิบเจ็ด trillion ยังมีคดีที่ค้างคาอยู่เลย ไม่รู้ว่าตกลงภาษีตอบโต้ที่คุณทรัมป์ตั้งใจเก็บกับทั่วโลกเพื่อให้ได้เงินภาษีเข้ามาเนี่ย จะได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็การ เอ่อ ไปแทรกแซงกับแบงก์ชาติ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ายังมีประเด็นที่ถูกจับตาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เคสคุณลิซ่ากูค่ะอาจารย์
อ๋อไม่ใช่ลิซ่าคุกอย่างเดียวครับมีสตีเวนมิรานซึ่งทรัมป์เขาตั้งเข้าไปด้วย ใช่ไหมครับคือเขาเริ่มแซะแล้วไง
ค่ะไปแทนคุณแอนเดรนา ครูเกอร์ค่ะ
เขาเริ่มเริ่มแซะแล้วไงครับว่าเออคนที่เขาไม่ชอบเขาก็ไปหาเรื่องฟ้องคือซูซานเออซูซานคุกใช่ไหมครับ แล้วคนที่เขาต้องการจะเอาเข้าไปแทรกก็คือสตีเวนมิรานก็เข้าไปแล้วแล้วเดี๋ยวปีหน้าพอเจอโรมพาวเวลต้องลงจากตำแหน่งประธานเอ่อของคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยก็คือลงจากตำแหน่งผู้ว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องหาคนเข้าไปแทน
ค่ะ
มันก็จะเป็นเป็นขั้นตอนนี้แต่ผมคิดว่าประเด็นเป็นอย่างนี้ครับมันไม่ใช่อเมริกาคนเดียว นะครับเป็นยุโรปก็มีปัญหาเยนก็มีปัญหาเพราะว่าญี่ปุ่นก็มีหนี้สาธารณะ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี เพราะฉะนั้นพอเงินสกุลหลักของโลกสามอันครับเงินยูโร
อืม
เงินดอลลาร์กับเงินเยนนะครับอังกฤษสถานการณ์ก็ไม่ได้ดีอย่างที่เราเห็นใช่ไหมครับ ก็เงินปอนด์อีกอันหนึ่งก็ไม่ได้ดี อังกฤษก็หนี้เยอะสาแล้วก็ขาดดุลงบประมาณเยอะเนี่ย เมื่อเงินสกุลหลักของโลกเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับทุกคนก็จะหนีจากเงินสกุลหลักฉะนั้นราคาทองคำถึงขึ้นไงครับมันจะโย